วันนี้ผมจะเอาผลิตภัณฑ์แผ่นพอกดูดพิษมาโชว์นะฮะวันนี้ดีใจมากเลย เมื่อวันก่อนได้เจอท่านอดีตอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกของเรานะครับ ท่านแพทย์หญิงวิราวัลย์จิตประเสริฐวันสถาปนากรมนะครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกท่านบอกว่าแอบมาใช้บริการที่โรงพยาบาลท่านก็บอกว่าเธอเอายาสูตรข้อเข่ามาจากไหน ผมก็ตอบไปว่าเป็นสูตรของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกท่านบอกว่าโอ้มันดีมาก ผมก็แนะนำไปว่าเอ๊ะตัวอื่นเราก็ดีนะ แต่ท่านบอกว่าท่านลองมาหมดแล้วตัวอื่นไม่ดีเท่าตัวนี้เลย แต่เธอสงสารคนแก่หน่อยนะแบบมันใช้ยากนะฮะไปพัฒนาต่อยอดท่านเชื่อมั่นว่าผมสามารถทำได้ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำแบบแผ่นแปะหรือแบบเจล แต่วันนี้ว่าทำไมถึงใช้ยากเดี๋ยวเดี๋ยวเรามา มันยุ่งยากจริงนะผมบอกว่าผมก็เคยใช้เรามาดูข้างใน นี่ฮะนี่ตัดมาแล้ว มันยากจริงนะแต่ว่ามันดีมาก นี่แม่น้ำมันเลอะอีกแหละตอนนี้ผ้ากอซนะฮะผ้ากอซที่พันแล้วก็นี่แผ่นแปะนี่มันยากจริงๆนะแต่มันก็ง่ายนี่ก็พัฒนามาหลายรุ่นแล้วนะครับเนี่ยแต่ก็ยังยากอยู่ เดี๋ยวต่อไปก็จะทำเป็นแผ่นแบบแผ่นแปะนะครับ แล้วก็พัฒนาแบบเจลด้วยนะครับ ถ้าอย่างไรนะครับ ผู้ป่วยสนใจขอรับคำแนะนำหรืออยากเข้ารับบริการตำรับยาพอกดูดพิษของโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง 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 สี่ สาม สอง หก หนึ่งถึงสอง นะครับ